เฮ้ยอัดแล้วเหรอเอาอัดตอนไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NAME FRAME นะทุกคน วันนี้เฟรมจะมาทำ เอ็ม วี Reaction นะคะ จริงๆเนี่ยมีคนเคยขอเฟรมให้ทำมาเป็นแบบดูซีรีส์แล้วทำ React อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันนานไป วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมากนะคะทุกคน เพราะว่า เอ็ม วี ใหม่ของ EXO ออกมาแล้วนะคะ เพลง Ko Ko Bop โอ้ยเราเห็น teaser ไปแต่ละคนนะคะเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะคะ เอ็ม วี นี้ถ้าทำเพลงจะเพราะแล้วก็ติดหูวันนี้เฟรมจะมาทำ เอ็ม วี React กันเลยนะคะ แล้วเฟรมนะเป็นแฟนคลับของ EXO ด้วยนะคะ คือจุดเริ่มต้นของการชอบเกาหลีก็คือ EXO เลยนะคะ แล้ว main ของเฟรมเนี่ยคือ ดี โอ ชอบมากคลั่งมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้แบ็คยอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ คือเฟรมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฟรมจะทำ React ออกมาได้เป็นยังไงนะ โอเค เราจะมาตั้งใจดูซีไม่ใช่ เราจะมาตั้งใจดู เอ็ม วี กันแล้วนะคะ โอเค ห้าสี่สามสอง เป็นลูกอม EXO มีเขียนคำว่า Angel ตรงคอเมื่อกี้ใครด้วยอะ อืม โอ้โห จัง โอ้ย ตัวเล็กกระปี้กระปุกน่ารัก โอ้ ใครทำอะไรพี่ไป อ้าว อ๋อทรงผมใคร เออชายอนแล้ว สีผมดีมาก เออ อุ้ยเมื่อกี้กระโดดแล้วนะเออ ดนตรีแบบตุ๊ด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 เนี่ย ดูแบบ ดู magic มาก เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยเมื่อกี้ ยู เอฟ โอ พี่ซิ่ว โอ้โห นี่ทำดีมากเลยนะ ซี จี อุ้ยรูปหน้ากันด้วย นี่เซฮุนมีความแบบสักตรงหน้าอก อ่ะ อ้าว อ้าว อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ทำไมต้องแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ยแบ็คเหรอ นี่มีเปียกน้ำ ชอบสีผมชานยอนนะเหมือนสายไหม โอ้ย ดูมีความย้อนยุค ninety มาก ทรงผม ทรงผมแบ็ค อืมพูดอะไรวะ เฮ้ย ดูมึนๆเอ้ยถอยได้ไง เอ้ย เอ้ยมันเลื่อนได้ไงอู้อู้ อู้อุ้ยโอ้โหทำดี โอ้ยดิ โอ้ยยิ้มออกโอ้ ฉัน ดีเช่นกัน โอเค เออนี่โอ้โหเป็นพลุเลยอะ อุ้ย ก็แบบ อันนี้มันมันยิงอะไรกันเยอะแยะคะ เออ พี่จ้าพี่จ้า โอ้โห โอ้ชอบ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  เอ็ม วี ดีงามมากทุกคนมันมีความแบบสีสัน colorful แบบว่าเหมาะกับช่วงซัมเมอร์ตอนนี้มากนะคะแต่ของไทยก็ซัมเมอร์ได้อยู่เหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นหน้าฝนนะคะ Ko Ko Bop วู้จบไปแล้วเย่ชอบเราจะไปฟังเพลงนี้อีกหลายๆรอบเลยนะคะเราจะร้องให้ได้เลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Name Frame Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็เป็นครั้งแรกที่ทำ เอ็ม วี Reaction เนาะก็เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Going Ko Ko Bop.